อาณาจักรแพนเค้ก เขมนิจมาชมบรรยากาศภายในบ้านของแพนเค้ก เขมนิจนางเอกสาวสวยที่เพิ่งสละโสดไปหมาดๆกับการตกแต่งน่ารักน่ารักด้วยสีพาสเทลพร้อมแปลงผักหลังบ้านที่เจ้าตัวลงมือปลูกเองเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวสวยที่เพิ่งมีข่าวดีไปเมื่อไม่นานมานี้หลังจากที่แพนเค้ก เขมนิจ จามิกรณ์ควงแขนหวานใจอย่างรองผู้กำกับหมีพันตำรวจโทดร.ศักดิ์สุนทรเปรมานนท์เข้าประตูวิวาห์หลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า10ปีท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสุขและสักขีพยานที่มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายวันนี้ทีมข่าวเลยจะขอพาไปชมอีกมุมหนึ่งของเจ้าสาวป้ายแดงในบ้านแสนสวยสีพาสเทลพร้อมมุมสบายๆในชีวิตประจำวันกับเหล่าสัตว์เลี้ยงแสนรักโดยก่อนหน้านี้รายการดังเคยพาไปเปิดประตูเยี่ยมชมบ้านกันมาแล้วครั้งหนึ่งตั้งอยู่ย่านรามอินทรามีทั้งหมด3หลังคือหลังสีเหลืองสีฟ้าและสีชมพูเรียงติดกันอยู่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านโดยก่อนจะถึงตัวบ้านมีโรงจอดรถซึ่งเป็นที่จอดรถของบ้านแพนเค้กและรถคันอื่นๆอีกมากมายอีกทั้งบ้านทุกๆหลังยังรายล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ให้ความรู้สึกร่มรื่นและน่าอยู่มากๆเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก tswed.info ขอบคุณค่ะ